فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับประเด็นที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้ก็คือประเด็นเรื่องของการเพิ่มหรือการลดริสกีนะครับเวลาที่เราเอ่ยถึงคำว่าริสกีเนี่ยบางทีเราไปนิยามกับคำว่าเงินนะครับ กับสตางค์อย่างเดียวนะครับแต่จริงๆคำว่าริสกีเนี่ยมันนัยยะหรือว่าความหมายเนี่ยมันกว้างกว่าที่เราจะไปนิยามเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอัมมันฮาซัลลาซียะรซุกุกุมอินอัมซะกะริสกอ ผู้ใดหรือที่ให้ริสกีกับพวกเจ้าได้หากพระองค์ทรงระงับริสกีของพวกเจ้าเพราะฉะนั้นในความคิดของมุสลิมนะซึ่งเป็นหลักอีหม่านหลักศรัทธาของเราเบื้องต้นนะครับก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการให้ริสกีนะครับแล้วถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงระงับริสกีของเราแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครที่สามารถจะให้ได้นะอันนี้เป็นหลักศรัทธาเป็นหลักพื้นฐานนะครับที่เราต้องเชื่อแบบนั้นนะครับทีนี้ริสกีเนี่ยพี่น้องครับที่บอกว่ามันมีความหมายที่กว้างนะครับ ในซูเราะห์อันนิซานะอายะที่5นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวะรซุกูฮุมฟีฮาวักซูฮุมและจงให้ริสกีและเครื่องนุ่งห่มจากทรัพย์ของพวกเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับเครื่องนุ่งห่มก็กลายเป็นริสกีขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องนะครับว่า ริสกีเนี่ยมันมีความหมายกว้างกว่านั้นนะครับมันไม่ได้นิยามเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองอย่างเดียวนะอย่างเวลาที่เราจะมีเพศสัมพันธ์กับภรรยานะครับเราอ่านดุอาบิสมิลลาห์ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์อัลลอฮุมมะญันนิบนะชัยฏอนโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้ ชัยฏอนเนี่ยห่างไกลกับพวกเราด้วยวายันนิบิชัยฏอนมารอซักตนานะครับและได้โปรดให้ชัยฏอนเนี่ยห่างไกลจากพวกเราจากริสกีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกำลังจะประทานให้กับเรานั่นก็คืออะไรครับบุตรที่กำลังเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีลูกเนี่ยก็ถือว่าเป็นริสกีด้วยนะโดยอาหรับสมัยก่อนนะครับเขา จะ อวดกันนะครับว่าใครที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ริสกีเขามากใครที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเขามากจากจำนวนของลูกนะ และก็สัตว์เลี้ยงนะครับ โดยบ้านเราเนี่ยเวลาที่เราทำคอกสัตว์เนี่ยเราจะทำคอกสัตว์ไว้หลังบ้านนะสมมุติว่าเราเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอะไรเนี่ยเราก็จะทำคอกไว้หลังบ้านนะแต่อาหรับเนี่ย เขาจะทำคอกไว้หน้าบ้านนะไว้โชว์กันนะครับสมมุติเขาเลี้ยงอูฐเนี่ยโอ้โหอูฐหน้าบ้านเขา 20-30 ตัวเนี่ยเขามาโชว์กันหน้าบ้านเลยนะแต่ของเราเนี่ยจะเลี้ยงไว้หลังบ้านนะอันนั้นเขาก็เป็นค่านิยมของเขานะแต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อกับพี่น้องก็คือเรื่องของคำว่าริสกีเนี่ยเป็นสิ่งที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺเป็นผู้ที่ให้ริสกีนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็จะระงับริสกีด้วยนะหากอัลลอฮฺทรงประสงค์นะครับ ประการต่อมาก็คือเรื่องของริสกีเนี่ยอย่าไปนิยามเฉพาะเรื่องของเงินอย่างเดียวนะโดยช่องทางของริสกีหรือสิ่งที่จะทำให้ริสกีเพิ่มเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราไว้หลายอย่างทีเดียวนะครับแต่ผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า วะมัยยัตตะกิลลาฮะยัจญะอัลละฮูมักรอจาและผู้ใดที่แสดงความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะหาทางออกให้กับเขาวะยัรซุกฮูมินไฮซุลายะตะซิบ แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานริสกีให้กับเขาโดยที่เขาเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับในซูเราะห์อัตตอลากนะครับอายะที่ 2-3 นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ พี่น้องครับผมชอบ คลิปหนึ่งนะที่แชร์กัน ในโลกโซเชียลที่เขาพูดถึงเด็กปะเนาะคนหนึ่งนะครับที่ ผันตัวเองนะครับพอเรียนจบการบินพลเรือนเนี่ยก็กลายเป็นนักบินนะได้ปัจจุบันก็กลายเป็นนักบินผลปรากฏว่าจากฐานะที่ค่อนข้างจะแย่เนี่ยเวลาที่เขาประกอบอาชีพการงานที่ดีกลับกลายเป็นอะไรครับกลับกลายเป็นมีสตังค์ขึ้นมาเลยฐานะดีขึ้นมานะ เวลาที่มีคนไปสัมภาษณ์เขานะชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเขาบอกว่าคือเวลาที่เราเลือกเรียนเนี่ยพี่น้องการเรียนการบินเนี่ย ผลปรากฏว่าจะต้องจ่ายเงินเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับเนื่องจากรัฐเนี่ยไม่ค่อยได้เปิดไม่เหมือนกับ สาขาที่เป็นเรื่องของแพทย์พยาบาล ตำรวจทหารเนี่ยรัฐเปิดเยอะเลยทีเดียวนะจริงๆก็จะมีค่าเครื่องมือค่าอะไรเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะแต่รัฐเนี่ยจ่ายให้กับคนที่มาเรียนนะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยในเรื่องของการบินเนี่ยรัฐไม่ค่อยจะเปิดด้านนี้นะครับก็กลายเป็นผู้เรียนเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเองนะครับในเรื่องของการใช้อุปกรณ์เหล่านี้ทีนี้เด็กคนนี้จะต้องจ่ายเงินนะผมจำตัวเลขไม่ได้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะที่ สมมุติว่าเวลาเราไปสอบติดแล้วเราสัมภาษณ์ผ่านแล้วเราก็จะต้องสมัครเรียนก็จะต้องวางเงินจำนวนหนึ่ง คนนี้ไม่มีสตางค์นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ได้มาจากสายการเรียนที่ปกติด้วยนะเรียนการศึกษานอกโรงเรียนนะครับแล้วก็ เรียนระบบปอเนาะมานะครับเสร็จเรียบร้อยก็เป็นไงครับ ก็ไปหยิบยืมใครก็ไม่ได้นะก็คือพูดง่ายๆก็คือไม่มีสตางค์จะเรียนจนอีกพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับว่าจะต้องจ่ายสตางค์เขาท้ายที่สุดญาติคนหนึ่งนะครับก็โทรศัพท์ให้ไปหานะครับแล้วก็อะไรครับ ก็ให้สตางค์นะครับให้ไปจ่ายค่าเทอมเขาก็ไปจ่ายวันสุดท้ายก่อนที่จะหมดสิทธิ์นะครับ ผลปรากฏว่าหลังจากที่เรียนจบมาเนี่ยชีวิตครอบครัวเปลี่ยนเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสาขาวิชานี้ก็คนเรียนน้อยนะครับแล้วก็ ช่องทางการ อาชีพของเขาเนี่ยไอสาขาที่เขาจบมาเป็นความสามารถเฉพาะด้านนะการขับเครื่องบินเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถ หางานได้ง่ายนะครับแล้วก็อะไรครับแล้วก็ได้ค่าตอบแทนที่ค่อนข้างจะสูงนะ ที่ผมยกตัวอย่างให้กับพี่น้องฟังเนี่ยก็คืออะไรครับอยากจะบอกกับพี่น้องว่าวะมัยยัตตะกิลลาฮะยะจะอัลลอฮูมัครอจาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทรงเปิดความช่วยเหลือเปิดทางออกนะครับให้กับคนที่แสดงความยำเกรงคือในสภาพที่หมดหนทางเนี่ยเราจะเห็นนะเวลาที่เราดูหนังดูละครหรืออ่านข่าวเนี่ยบางคนเนี่ย ไปค้ายาเสพติดรายใหญ่เลยเขาถามว่าทำไมถึงค้ายาเสพติดเนี่ยก็คืออยากจะได้สตางค์ไปทำ1 2 3 4 5ทำไมปล้นร้านทองทำไมปล้นธนาคาร อยากได้สตางค์ไปทำ คือเขาจะพูดถึงเรื่องของปัญหาของเขานะครับแต่ท้ายที่สุดก็คือเขาได้ไปปล้นนะบางคนปล้นมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการพนันนะ แต่บางคนก็พูดถึงความจำเป็นซึ่งทำให้คนอ่านข่าวเนี่ยก็สงสารเหมือนกันนะแต่วิธีการของเขาที่เขาแก้ปัญหาชีวิตเนี่ยก็คือมันไม่ถูกต้องนะในส่วนของอิสลามเนี่ยอัลลอฮ์บอกไว้ชัดเจนบอกว่าอะไรครับใครที่แสดงความยำเกรงเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ความช่วยเหลือนะครับและที่สำคัญก็คือวายะรุซุโกมินไฮซุลายะตาซิบ คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ริสกีกับเขาโดยที่มันไม่สามารถคำนวณนับได้เลยนะแล้วก็เราจะเห็นว่า คนที่ผมยกตัวอย่างให้กับพี่น้องฟังเนี่ย อัลลอฮ์ให้ริสกีกับเขาอย่างมากมายเลยนะครับแค่ บางทีเนี่ย วันก่อนนะผมทำรายการอยู่อีกช่องหนึ่งนะครับมีคนโทรมาถามอาจารย์ในรายการนะ ผมรับโทรศัพท์ยังตกใจเลยนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีสตางค์เลยนะครับเป็นคนยากจน มีคนเนี่ยให้สตางค์เขามา ให้ซะกาตเขามา 800,000 บาทนะครับเขาก็ถามในรายการว่าแบบเนี้ยเขาจะต้องจ่ายซะกาตเลยหรือไม่นะ คือพี่น้องครับโอ้โหให้ซะกาตมาจำนวน 800,000 เห็นไหมครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะประทานริสกีให้กับคนที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับแล้วก็มันไม่สามารถคำนวณนับได้เลยนะแล้วก็ในชีวิตเราก็ยังไม่เคยได้ยินใครที่ให้ซะกาตเยอะขนาดนี้นะแต่คนที่โทรเข้ามาถามในรายการเนี่ยก็บอกว่าเขาได้ซะกาตมาจำนวนเท่าเนี้ยเขาจะต้องจ่าย เขาจะต้องจะออกซะกาตเลยหรือไม่นะคือตรงเนี้ยผมกำลังจะบอกกับพี่น้องว่าให้เราแสดงความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะครับและที่สำคัญก็คืออัลลอฮฺจะให้ทางออกกับพวกเรานะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของมุมินผู้ศรัทธาก็จะต้องแสดงความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ที่สำคัญมันเป็นช่องทางของการประทานริสกีด้วยนะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้สอนเราอีกนะครับบอกว่า ผู้อภิบาลของท่านทั้งหลายทรงกล่าวว่าโอ้มนุษย์เอ๋ยจงเอาใจใส่ต่อการสักการะฉัน ฉันจะทำให้หัวใจของพวกเจ้าเต็มไปด้วยความพอเพียงและมือของเจ้าเต็มไปด้วยริสกีโอ้มนุษย์เอ๋ยจงอย่าห่างไกลฉัน ฉันจะทำให้หัวใจของเจ้าเต็มไปด้วยความขัดสนและมือของเจ้าเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงนะครับซึ่งหะดีษนี้บันทึกโดยท่านฮากิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแสดงความ เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใส่ใจต่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นยังไงครับ อัมละ กอนบะกะกีนีนะครับว่าอัมละยาไดกะริสกอนอัลลอฮ์ก็จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความพอเพียงและมือของเจ้าเต็มไปด้วยริสกีนะครับ ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังหลายรอบแล้วนะแต่อยากจะยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะอาจารย์ของผมเองนะครับเมื่อก่อนสอนโรงเรียนสอนศาสนาเนี่ย ได้เงินเดือน 4,000 บาทนะครับเขาบอกว่าให้ภรรยาครึ่งหนึ่งนะครับเขาเองเนี่ยโอ้โหก็ต้องนั่งรถมาไกลนะกว่าจะถึงโรงเรียนสมัยนั้นก็นั่งรถเมล์มานะ เขาใช้เงิน 2,000 บาท เขาบอกว่าไม่เคยเป็นหนี้เลยนะครับแถมเพื่อนเวลาไปต่างประเทศอยากได้หนังสือหะดีษชุดนั้นชุดนี้ก็ฝากเพื่อนซื้อแล้วก็ผ่อนใช้เพื่อนจนหมดนะ แต่เวลาตอนหลังไปทำงานที่ ไปสอนหนังสือโรงเรียนเอกชนนะได้ค่าตอบแทนสูงทีเดียวนะ มีรถขับเองเลยตอนหลังเนี่ยแต่ท้ายที่สุดเลยครับเป็นหนี้ เขาบอกว่าเขางงมากแล้วอันเนี้ยมันตอบคำถามจากหะดีษนี้เลยนะที่ท่านรอซูลกล่าวว่าอะไรครับใครที่แสดงความสักการะใส่ใจต่อการสักการะใส่ใจต่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นไงครับมันจะเกิดความพอเพียงในหัวใจและที่สำคัญก็คือริสกีเนี่ยก็จะเต็มไม้เต็มมือเขานะในทางกลับกันถ้าเรา ปล่อยปละละเลยในเรื่องของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นอกจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาพบกับความยากจนแล้วเนี่ย ชีวิตของเขาก็จะยุ่งเหยิงด้วยนะเดี๋ยวปัญหานู้นปัญหานี้เข้ามาเนี่ยเป็นยังไงครับก็ทำให้เขาเนี่ยเกิดปัญหาไม่หยุดไม่หย่อนนะ ทีนี้ในเรื่องของริสกีเนี่ยพี่น้องครับบางทีเนี่ยมันเป็นริสกีที่เราแค่ครอบครองไว้นะบางทีมันก็เป็นริสกีที่เป็นริสกีของเราจริงๆนะในส่วนที่เป็นริสกีของเราไปจริงๆเนี่ยอย่างเช่นเสื้อผ้าที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันก็ผุพังขาดไปเนี่ยอันนี้เป็นริสกีที่ เป็นของเราจริงๆอาหารที่เรากินไปมันย่อยเราขับถ่ายออกไปอันนี้เป็นริสกีที่เป็นของเราจริงๆนะหรือว่าสตางค์ที่เราได้ใช้ประโยชน์ของมันอันนั้นเป็นริสกีของเราจริงๆนะแต่ มันจะมีริสกีอีกประเภทหนึ่งก็คือริสกีที่อะไรครับที่เราเป็นเพียงแค่ผู้ที่ทำหน้าที่เก็บรักษาเพื่อส่งต่อให้กับคนอื่นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นบางคนนะที่ดินเยอะแยะไปหมดเลยนะเขามาซื้อให้ราคาสูงๆเราก็ไม่ขายนะ เวลาที่เราเสียชีวิตไปมันก็กลายเป็นมรดกของลูกของเรานะลูกของเราก็โอ้โห พอได้รับเปลี่ยนชื่อเป็นของเขาปั๊บขายก็โอ้โหใช้เงินอย่างฟุ้งเฟ้อเลย เห็นไหมครับอันนี้มันเป็นเพียงริสกีที่เราส่งต่อให้กับคนอื่นๆเท่านั้นเองนะเราครอบครองไว้เพื่อส่งต่อให้กับเขาผมชอบยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะเวลาที่เรากินก๋วยเตี๋ยวนะ เราก็จะเอาลูกชิ้นไว้อร่อยตอนท้ายนะแต่ท้ายที่สุดเพื่อนเดินมาตักลูกชิ้นใส่ปากเขาไปเลยนะและแถมที่สำคัญยังขำอีกนะ เห็นไหมครับอันเนี้ยมันเป็นเพียงสิ่งที่เราครอบครองไว้มันอยู่ในถ้วยเราแท้ๆนะมันน่าจะเป็นริสกีของเราแต่ท้ายที่สุดก็คืออะไรครับ เราเป็นผู้ที่ครอบครองไว้เพื่อส่งต่อให้กับคนอื่นเท่านั้นเอง ในเรื่องพอเวลาพูดถึงเรื่องริสกีเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของการบริจาคพี่น้องครับ หน้าที่ของเราเนี่ยผมพูดกับพี่น้องในครั้งก่อนๆพูดถึงเรื่องของการบริจาคนะบริจาคเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นช่องทางหนึ่งที่เราห่วงใยสังคมนะ เวลาที่เราบริจาคเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเสบียงของเราด้วยนะที่เราจะอะไรครับ เก็บเสบียงสะสมเสบียงเพื่อเวลาที่เราไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์เนี่ยเราก็จะได้ไม่ถูกลงโทษนะเรามันก็เป็นการสะสมความดีของเรานะทีนี้ถ้าเราเนี่ยโอ้โหขี้เหนียว เราไม่เคยบริจาคเลยในหนทางของอัลเลาะห์ทั้งที่ทรัพย์ของเราเต็ม ตัวเลขในบัญชีของเราเนี่ยเยอะทีเดียวนะแต่เราไม่เคยบริจาคเลย พี่น้องคิดเหรอครับเวลาที่พี่น้องเสียชีวิตไปแล้วลูกจะบริจาคให้กับเราเพราะว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างให้กับลูกของเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในความคิดของผมถ้าเราไม่ใช่นักบริจาคเราอย่าไปหวังว่าลูกจะแสดงความรักให้กับเราด้วยการบริจาคให้กับเราทำวะกัฟให้กับเราเนี่ยเราอย่าไปหวังแบบนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ที่เราอะไรครับเราจะต้องสะสมไว้เองนะครับแล้วก็ถ้าเราปฏิบัติเป็นแบบอย่างเราบริจาคอย่างสม่ำเสมอลูกเขาเห็นเนี่ยเวลาที่เราเสียชีวิตไปเขาคิดถึงเราเขาก็จะบริจาคเขาก็จะทำซอดาเกาะห์เพื่อพวกเรานะครับ ในซูเราะห์อัตตอลากนะครับอายะที่3นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวะยะรซุกุมินไฮซุลายะฮตะซิบวะมัยยะตะวักกัลอะลัลลอฮิฟะฮุวะฮัสบุอินนัลลอฮะบาลิกูอัมริฮีฟะกอดยะอะลัลลอฮุลิกุลลิชัยอิงกอดรอนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าและผู้ที่ มอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเรื่องราวนะครับมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะให้ความพอเพียงกับเขาแท้จริงอัลลอฮฺทรงเป็นผู้ที่ทำให้บรรลุสู่ความปรารถนาของพระองค์แท้จริงอัลลอฮฺทรงกำหนดสิ่งต่างๆไว้แล้วนะครับ คือ เริ่มต้นอายะเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอะไรครับวะยัรซุกุมินไฮซุลายะตะซิบและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะให้ริสกีกับพวกเราโดยที่อะไรครับไม่สามารถที่จะคำนวณนับได้เลยนะครับและอัลลอฮ์ก็บอกว่าและใครที่ยำเกรงใครที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยฟาฮุวะฮัสบุอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความพอเพียงกับเขา คือบางทีเนี่ยสตังเราเยอะก็จริงเราจะเห็นนะบางคนที่เขาโกงเขาขายยาเสพติดเนี่ยสมมุติว่าเขามีสตัง 1,000 ล้านถามว่าเขาจะพอหรือยังเขาก็ยังไม่พอนะเพราะฉะนั้นเวลาที่จิตอัลลอฮ์ไม่ให้จิตใจของเขาพอเพียงเนี่ย เราจะเห็นว่าบางทีที่เราบอกว่าเขารวยแล้วเขาไม่น่าจะโกงแต่กลับกลายเป็นอะไรครับโอ้โหสตางค์หมื่นล้านแล้วก็ยังโกงอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาไม่มีความพอเพียงในหัวใจของเขาตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากกับพี่น้องนะครับว่าริสกีไม่อย่าไปจำกัดแค่คำว่าเงินอย่างเดียวนะริสกีมีความหมายที่กว้างกว่านั้นนะครับอะไรที่เป็นความสุขเนี่ยนั่นก็คือริสกีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับพวกเรานะและที่สำคัญก็คือริสกีเนี่ยพี่น้องครับ มันมาหลายรูปแบบนะครับที่สำคัญก็คือเราจะต้องแสดงความยำเกรงแสดงความพอเพียงเราต้องปฏิบัติอิบาดะห์เยอะๆนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานริสกีให้กับเราครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.